Happy birthday
พี่หลุยเหรอ จริงเหรอเดือนเดียวกัน
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday.
Happy birthday ค่ะ
เดือนเดียวกับน้องอ่ะ
อวยพรแล้วเรียบร้อยทีนี้อธิษฐานค่ะ
อธิษฐานอธิษฐาน
อืมสวยงามมาก
โอ้
ส่งไปได้ด้วยนะ
มีความสุขมากๆนะ
โอ้หลาย
ขอบคุณค่ะ
อวยพรกันหน่อยอวยพรกันหน่อย
เจ้าของเค้กถือไว้เลย
ตะกี้แอบงงวันเกิด
เอาไหม
เอาคนหลุยครับอวยพรหน่อยลูกอวยพรเซฟ
ครับ ครับ
อ๋อ
หน่อย
ก็ขอให้สเตฟานีขอให้อยู่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะยังไงก็แข็งแรงอยู่แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นไปอีกแล้วก็ขอให้งานรุมเยอะๆปีนี้
ฮะ
นี่ไง
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ไม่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 
ครับ
พี่อะค่ะลูก
สวยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วนะคะ งานแน่นๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง
อืม
ค่ะ ก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็มีงานเยอะๆเรียนเก่งๆ จบเร็วๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อยากจบเร็วด้วย
ฮะ
ด้วยขอให้จบเร็ว
พี่เซฟดูรูปเค้กหน่อยเป็นไงบ้าง
สุดยอดมากค่ะไป
โอ้โหมีความหมายอะไรบ้าง
ผมไปฟิตเนส
จิกมาจาก IG นะคะ
เออสวยจัง
มีดัมเบลด้วยนะคะคุณ
นี่ลูกบอล
มีโอ้ยมีดัมเบลนี่
อุ้ย สมเลย
เนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านเอาไปยก
medicine ball
เออ
เพิ่มกล้ามหน่อย
ยกเลยยกเลย
จะรอดไหม
ใช่ไหม กินเพิ่มสิกินเพิ่มกล้าม
จะกินก่อน
งาม
เมื่อกี้เห็นบอกว่างงใช่ไหมคะเซฟ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ใช่เมื่อกี้งงเพราะมันผ่านมาหลายวันแล้วเราก็แบบไม่ได้
อืม
นึกถึงแล้วอะ
ดีแล้วแหละ
Happy birthday
ก็มองหาอยู่ใช่ไหม
เกิด
ทำไมไม่มีใครบอกเลย บอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
แต่พอเห็นรูปแล้วก็อ๋อโอเควันเกิดเรา
เออ มาได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างไปทำอะไรมาบ้าง
ก็เหมือนทุกปีอะค่ะไม่มีอะไรมากก็ตอนเช้าก็จะไปวัดไปทำบุญกับคุณแม่นะคะแล้วก็ อวยพรไม่มีอะไรมากขอให้เรตติ้งหนังช่องช้างปังปังปัง ใช่ค่ะ
เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวขอเอาเค้กออกมาก่อน